ภาพถ่ายคร่อมแสงแบบผสานไฟล์ภาพดิบ ภาพถ่ายคร่อมแสงแบบผสานไฟล์ภาพดิบ เกิดจากการเตรียมไฟล์ภาพดิบในมุมเดียวกัน แต่มีค่าแสงที่แตกต่างกันมากๆตั้งแต่ 2 ใบขึ้นไป จากนั้นเมื่อเตรียมไฟล์เรียบร้อย ให้เข้าไปที่ส่วนของแอปพลิเคชัน Photoshop CC ทำการเลือกไฟล์ Automate และ Merge to HDR Pro โดยที่ในตอนนี้เราจะทำภาพถ่ายคร่อมแสงคุณภาพสูงซึ่งมาจากไฟล์ภาพดิบเท่านั้น โหมดที่เลือกจึงเป็นแบบ 32 บิต เพราะว่าจะเป็นการเก็บข้อมูลทั้งหมดของภาพเอาไว้ในการประมวลผลภาพถ่ายคร่อมแสง หลังจากที่เลือกเป็นภาพถ่ายคร่อมแสงแบบ 32 บิต พบว่าเราไม่สามารถปรับแต่งค่าใดๆได้มาก สาเหตุก็เพราะสเกลปรับแต่งปลีกย่อยไม่ซัพพอร์ตภาพถ่ายค่าบิตที่สูงขนาดนั้น แต่เราก็ยังสามารถเลื่อนสเกลซ้ายขวาเพื่อหาช่วงข้อมูลที่ทำการใช้ วิธีนี้เป็นวิธีการทำภาพถ่ายคร่อมแสงที่เป็นธรรมชาติมากที่สุด และมีข้อมูลสูง เพื่อเอาไว้เลือกช่วงที่เหมาะสมสำหรับการตกแต่งแก้ไขในลำดับถัดไปครับ